สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 หรือปี 2022 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีอิทธิพลของไพ่การทำงานเข้ามาทับอยู่นะ เดือนนี้อาจจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างมากนะคะ หรือว่าอาจจะมีการขยับขยายนะคะธุรกิจการงานหรือการโยกย้ายบางอย่างปรากฏขึ้นด้วยนะคะ แต่ก็มองว่ายังเป็นเดือนที่ยังมีอิทธิพลของไพ่การทำงานเนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนพฤษภาคมอยู่นะคะ แล้วไพ่ในตำแหน่งใบแรกนี่ก็เป็นไพ่การทำงานด้วย ซึ่งบ่งบอกว่าคนที่เกิดราศีกุมภ์เองเป็นเดือนที่นะคะต้องเคลื่อนไหวในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ต้องมีความกระตือรือร้นให้มากๆหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข่าวทางไกลนะคะ หรือในเรื่องของการเคลื่อนไหวหรือการเดินทางนะคะ หรือธุรกิจนะคะ ที่ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจทางไกลหรือการขนส่ง แล้วก็คนที่นะคะทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับตัวกลางตัวแทนเนี่ยนะคะ หรือเป็นเซลล์นะคะ ก็อาจจะนะคะเข้ามาด้วยนะคะ หรือเข้ามาเกี่ยวพันกันในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ว่านะคะอิทธิพลของไพ่5ดาบยังเข้ามาสกัดอยู่นะ ฉะนั้นในเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆนี่ยังมีปัญหานะคะ แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยอย่าใจร้อนนะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ น่าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาหรือเข้ามาทำให้เกิดข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือการเงินด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะเป็นเดือนที่มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ ปรากฏขึ้นบ้างนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความคิดนะคะ ที่ไม่ลงรอยกันนะมีโอกาสที่จะเข้ามาทำให้รู้สึกเกิดความไม่พอใจกันนะคะ ได้ง่ายนะคะ แล้วก็นะคะคนที่เกิดราศีกุมภ์เองอาจจะต้องไปปรับเป้าหมายใหม่ด้วย เพราะเดือนนี้ยังไงก็ต้องร่วมงานกับคุณสุภาพสตรีนะ อย่าไปมีปัญหากับหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงเด็ดขาดนะคะ แล้วเรื่องของการประสานงานกันเนี่ยนะคะ หรือว่าเป็นเดือนที่ต้องหาที่ปรึกษาหรือว่าต้องปรึกษากันนะในเรื่องของการทำงานเนี่ยจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างแหละนะคะ หรือมีการต่อเติมซ่อมแซมอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เล็กน้อยนะ รวมถึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าบางอย่างเกิดขึ้นด้วย คือบางคนจะขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นร้านใหม่อาจจะเกิดความล่าช้าบ้างนะ แต่ก็มองว่าไม่น่าที่จะมีผลเสียหายอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าพยายามที่จะต้องแบบทำให้บ้านมีความสว่าง ทำให้ร้านนะมีความสว่างนะคะ ให้มากๆหน่อยนะ จะได้ดึงดูดในเรื่องของแบบโชคนะคะ หรือว่าดึงดูดในเรื่องของธุรกิจการค้าหรือลูกค้าจะเข้ามาติดต่อธุรกิจการงานนะคะ ได้ดีมากขึ้นนะคะ หรือเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ คนไหนที่แบบอยู่บ้านอยู่ร้านแล้วแบบกินจุกกินจิกทิ้งนะคะเกินกราดนี่ต้องเก็บไปให้สะอาดสะอ้านนะ อย่าไปกินแล้วทิ้งเป็นที่ๆนะคะต้องเก็บขยะไปทิ้งให้หมดนะจะทำให้เรื่องของนะคะบ้านน่าอยู่มากขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของนะคะญาติพี่น้องนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะน่าที่จะเข้ามานำข่าวดีในเรื่องของการงานหรือการเงินให้นะคะอาจจะมีข่าวทางไกลนะคะหรือมีข่าวดีบางอย่างปรากฏขึ้นด้วยนะคะในตำแหน่งของบริวารเดือนนี้อาจจะเป็นไพ่เสียหายนะอาจจะมีเรื่องของความกังวลใจเรื่องของบริวารลูกน้องนะคะหรือมีข่าวไม่ค่อยดีปรากฏขึ้นน่ะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะก็เหมือนกันนะก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างนะคะหรือว่าในเรื่องของการสื่อสารการเรื่องของความไม่ลงรอยกันเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดความไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะคะแล้วลูกนะคะก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาด้านสัญญาหรือเอกสารต่างๆนะคะซึ่งต้องไปเตือนกันด้วยนะให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจการงานหรือเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะแต่อาจจะมีเรื่องของความผิดหวังบางอย่างหรือเรื่องของความไม่เข้าใจปรากฏขึ้นนะอันนี้ก็ให้ไปปรับกันนะคะก็เป็นเดือนที่ยังมีเรื่องของความกังวลใจเรื่องของการทำงานนะคะหรือว่ากังวลใจในเรื่องของการขยายหรือว่าความรับผิดชอบที่ได้รับในช่วงเดือนนี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกอย่าไปกังวลใจนะคะให้เน้นในเรื่องของความจริงจังนะคะแล้วก็ความถูกต้องเป็นหลักเลยนะธุรกิจการงานมันต้องมีเรื่องของการพูดคุยกันเรื่องสัญญาเรื่องผลประโยชน์ให้ชัดเจนด้วยนะคะจะทำให้นะคะในเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของสัญญาหรือข้อตกลงหรือการร่วมหุ้นลงทุนเนี่ยยังเกิดผลดีกับคนที่เกิดราศีกุมอยู่นะคะถ้ามองในเรื่องของงานหรือธุรกิจเนี่ยไพ่การทำงานปรากฏขึ้น3ใบนะไพ่การทำงาน3ใบนี่ก็ถือว่าเยอะนะงานเยอะนะคะแล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางด้วยนะคะแล้วก็ไพ่การทำงานนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้เกิดโอกาสที่จะขยายคือในใจอยากจะขยายธุรกิจแหละนะคะหรืออยากจะมีเรื่องของการทำงานที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ควรที่จะใจร้อนนะเดือนนี้ถือว่าการทำงานยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่เข้ามามากเพียงแต่ว่าตำแหน่งของไพ่การทำงานเนี่ยนะคะมันเป็นตำแหน่งที่ยังไปเจออิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาสกัดอยู่ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในเรื่องของงานหรือธุรกิจเนี่ยถือว่ามีความสำเร็จนะเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลานะคะแล้วก็ต้องใช้ความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่เราต้องปรับตัวนะคะในทุกๆเรื่องนะคะจะทำให้เรื่องของงานหรือธุรกิจทุกอย่างนะคะส่งผลในด้านดีและตำแหน่งที่เสียหายนี่ก็คือตำแหน่งของบริวารนะตำแหน่งของหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงนะตำแหน่งของสถานที่รวมถึงเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของสัญญาที่เกิดขึ้นนะคะก็อาจจะเข้ามาด้วยนะคะซึ่งคนที่เกิดราศีกุมเองต้องตรวจสอบนะในเรื่องของรายละเอียดต่างๆให้ชัดเจนด้วยนะคะบางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะกำลังรอการโปรโมทนะคะหรือว่ารอในเรื่องของการต่อสัญญานะคะหรือมีความคิดที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแหละนะคะก็ใจเย็นๆนะคะมองว่าในเรื่องของการทำงานทุกอย่างยังเกิดโอกาสในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่รายได้การเงินยังเข้ามาอยู่นะ ยังเห็นตำแหน่งของบ้านหรือร้านเนี่ยยังมีเรื่องของการเงินนะเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะแล้วก็ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งของญาติพี่น้องอ่ะนะหรือตำแหน่งของคู่ครองคนรักเนี่ยยังเข้ามานะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แต่เดือนนี้นะการเงินก็ยังต้องรอบคอบนะ เพราะยังมีค่าใช้จ่ายปรากฏขึ้นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาบางอย่าง รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนเรื่องของการขยายงานด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าบ้างนะ ก็ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายจุกจิกในช่วงเดือนนี้บ้างนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะก็ยังต้องควบคุมนะคะ หรือว่าต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดี เดือนนี้ไม่ควรนะคะ ไปค้ำประกันให้ใครนะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ และถ้ามีคนเข้ามาหยิบยืมเงินก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเช่นเดียวกันในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยเป็นเดือนที่มีคนเข้ามาคุยนะในเรื่องของความรัก แต่ความสัมพันธ์รักยังไม่ลงตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าอ่ะมีโอกาสที่จะกลับเข้ามา เป็นความรักที่ยังต้องใช้เวลาพูดคุยอ่ะหรือคบหากันไปก่อนนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยคนโสดไม่ต้องรีบร้อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยก็มองว่าเป็นความรักที่ดีอ่ะนะคะ แต่ก็มักจะมีปัญหาหงุดหงิดกวนใจนะคะ หรือว่าความคิดที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันความคิดไม่ลงรอยกันมาก่อนนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารกันเนี่ยชอบพูดสื่อสารกันให้เข้าใจผิดนะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักก็อาจจะรู้สึกมองในแง่ลบๆบ้างนะ เดือนนี้ก็ยังต้องรอบคอบนะ เพราะยังมีเรื่องของปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักอยู่ โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของอารมณ์ร้อนเนี่ย เรื่องของปัญหาจุกจิกอ่ะที่มันเรื้อรังอ่ะปัญหาเก่าๆอ่ะ เดี๋ยวนี้มันอาจจะกลับเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์รักไม่ค่อยดีนะ อันนี้ก็ต้องไปปรับกันด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เรื่องของการเดินทางอาการปวดกระดูกปวดขาปวดเข่าแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียดนะคะโรคไมเกรนนะคะแล้วก็มีปัญหาด้านสายตานะคะบางคนก็ไม่นอนเลยนะกลางคืนนะดูแบบคอมเยอะนะหรือว่าดูมือถือเยอะแบบนี้นะคะอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังหรือพักสายตาบ้างนะคะ แล้วก็ช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะบางคนนี่เป็นกรดไหลย้อนอะนะคะ เป็นลมในกระเพาะแบบนี้อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็โครงสร้างกระดูกปวดเหงือกปวดฟันแหละอาจจะเกิดขึ้นนะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้ ไม่ใช่แต่สุขภาพของเราที่ต้องใส่ใจนะสุขภาพของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงด้วยนะสุขภาพของบุตรหลานบริวารลูกน้องด้วยซึ่งก็ต้องนะคะไปเตือนกันในช่วงเดือนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไร ไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าไม่ต้องกังวลใจนะเรื่องของการทำงานจะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือนะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนี่แหละคนไหนที่มีปัญหาให้เข้าหาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะจะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆได้รับการอุปถัมภ์หรือได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ยิปซียังสรุปว่าการเงินเนี่ยนะคะจะต้องแบบจัดเก็บเงินก่อนช่วงนี้อย่าเพิ่งเคลื่อนไหวการเงินมากนะคะควรที่จะเก็บเงินไว้ก่อนแล้วรอดูสถานการณ์ด้านการลงทุนนะคะถึงจะส่งผลในด้านดีนะคะถือว่าการเงินไม่แย่นะการเงินก็ถือว่าสี่เหรียญยังมั่นคงแต่ส่วนใหญ่เมื่อสี่เหรียญปรากฏขึ้นน่ะก็เป็นช่วงเดือนที่เตือนว่าไม่ควรลงทุนอะไรแบบจำนวนมากนะคะแล้วก็ควรที่จะจัดเก็บเงินนะคะให้เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับนะคนโสดเนี่ยนะไพ่ยิปซีบอกว่าเนี่ยคนโสดมีโอกาสที่จะพบคู่อุปถัมภ์นะคะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคนโสดก็อาจจะต้องค่อยๆพัฒนากันไปนะจะทำให้เกิดโอกาสที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามอ่ะยังกลับมาปรับกันได้อยู่นะคนไหนที่กำลังรู้สึกว่าเอ๊ะเรายังเป็นแบบ เป็นคนที่สามีต้องการหรือเปล่านะคะเขายังให้เกียรติเราไหมเขายังรักเราไหมยังรักอยู่นะเรายังเป็นเบอร์หนึ่งในใจเขาแหละนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินนะคะเรื่องของการดื่มนะคะไขมันในเลือดอย่างเงี้ยนะคะเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีความหวานมากจนเกินไปหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีความหวานมากจนเกินไปอ่ะอันนี้ให้รอบคอบนะคะบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะถือว่าก็ไม่ได้เป็นไพ่ที่แย่แหละแต่ก็ให้ไปควบคุมเรื่องของการดื่มการกินเท่านั้นนะคะ แล้วบางคนมีเรื่องของการกินอาหารเสริมนะต้องกินให้ถูกกับธาตุในร่างกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขนะคะจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขบอกว่าการทำงานในช่วงเดือนนี้เป็นการทำงานที่คนที่เกิดราศีกุมเหมือนจะหมดไฟนะหรือว่าหมดโอกาสไปแหละนะคะแต่นะคะโอกาสที่เรารู้สึกว่ามันสูญสิ้นไปแล้วอ่ะมันทำให้มีเรื่องของโอกาสใหม่ๆนะที่ดีมากกว่าเดิมนะผู้ใหญ่ยังเข้ามานะคะนำในเรื่องของการทำงานมาให้นะคะแล้วส่งผลดีอยู่นะคะฉะนั้นขอให้นะคะมุ่งในเรื่องของการทำงานไปเลยนะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะเป็นเดือนที่คนที่เกิดราศีกุมเนี่ยมีความรับผิดชอบค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกหรือบริวารและอาจจะเกิดขึ้นนะคะเป็นเดือนที่ยังต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเพราะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหลอกลวงนะหรือพูดนะคะขอหยิบยืมเงินแหละอันนี้ให้รอบคอบรายได้การเงินยังไม่นิ่งนะคะอันนี้ก็ไปควบคุมเรื่องของสถานการณ์ด้านการเงินดูถ้ามีความคิดที่จะลงทุนก็อย่าพึ่งนะก็ดูจะสอดคล้องกันนะก็คือให้เรียนรู้หรือศึกษาเรื่องของการลงทุนไปก่อนนะคะในเรื่องของการลงทุนหรือเป้าหมายการเงินหรือกำไรเนี่ยมันยังเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขบอกสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะไม่ต้องรีบร้อนเลยนะเป็นความสัมพันธ์รักที่อาจจะต้องอยู่นิ่งๆรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็จะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักกันนะอันนี้ต้องปรับกันด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ ระบบภายในร่างกาย นะคะนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ไปตรวจภายในบ้างนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปวดศีรษะนะคะ หรือระบบทางเดินหายใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในช่วงวันต่างๆเป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีกุมวันอาทิตย์เนี่ยนะมีอิทธิพลของไพ่การทำงานนะเข้ามานะอยู่ในวันนี้นะคะ การทำงานนะคะจะมีความกระตือรือร้นมากๆโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางธุรกิจทางไกลการขนส่งเป็นเซลล์นะคะเป็นตัวกลางตัวแทนต่างๆอันนี้มองว่าเกิดโอกาสที่ดีมากๆเป็นเดือนที่อาจจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็ขยันให้เยอะๆนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะรายได้ยังมาจากงานอยู่นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักจากการทำงานหรือจากการเดินทางส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปรับกันในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ถือว่าเดือนนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเด่นเรื่องงานนะคะฉะนั้นธุรกิจการงานต้องเคลื่อนไหวเยอะๆหน่อยนะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีอิทธิพลของไพ่ถ้วยเนี่ยนะคะเข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเองนะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความหงุดหงิดใจแหละแต่ว่าปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจะได้รับการช่วยเหลือจะมีที่ปรึกษาในเรื่องของการงานนะคะหรือบางคนที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีนะคะจากผู้ใหญ่ด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะรายได้อาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกปรากฏขึ้นบ้างแต่ถือว่ารายได้การเงินเนี่ยยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์รักที่อาจจะมีปัญหากันบ้างแต่จะกลับมาปรับกันได้ในช่วงเดือนนี้นะคะเดือนนี้คนที่เกิดวันจันทร์ให้เน้นในเรื่องของการตั้งเป้าหมายใหม่ๆอย่าเอาอารมณ์มาใช้กับเรื่องของการทำงานหรือการเรียนต้องรู้จักเปลี่ยนเป้าหมายของตัวเองนะคะให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมีความคิดที่จะทำธุรกิจนำเข้าส่งออกธุรกิจต่างชาติหรือมีความคิดที่อยากจะไปเรียนต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะจะทำให้ส่งผลดีมากๆให้เน้นในเรื่องของงานแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรต้องหาที่ปรึกษารวมถึงการทำงานเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มเป็นทีมนี่มีความจำเป็นนะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนี้อิทธิพลของไพ่ที่ดีมากๆเข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเองถือว่าเป็นเดือนที่สดใสมากๆในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะคือคนที่ทำงานประจำเนี่ยมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะอาจจะมีข่าวดีมีความสำเร็จมีชื่อเสียงนะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีคนที่ว่างงานอยู่ขอให้ไปสมัครงานจะได้นะคะคนไหนที่กำลังสอบบรรจุคัดเลือกนะไม่จะเป็นเรื่องของการสมัครงานนะการสอบคัดเลือกงานข้าราชการต่างๆนี่ถือว่าจะมีโชคนะคะส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องถือว่าวันนี้จะเป็นเดือนที่มีโชคในเรื่องของการเงินนะการซื้อการขายเกิดสภาพคล่องเรื่องของการเจรจาติดต่อการค้านะคะก็ราบรื่นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะนะคะเป็นความรักที่ดีนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์ที่สดใสมากๆอาจจะมีข่าวดีนะคะหรือมีเรื่องของการพูดคุยกันนะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักก็ส่งผลดีทุกเรื่องเลย คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ยังส่งผลในด้านดีนะ เดือนนี้ยังเจออิทธิพลของไพ่ดาบ แต่เป็นดาบดีนะคะ ในเรื่องของการทำงานนี่นะคะ จะได้รับโอกาสที่ดีนะ ความก้าวหน้านะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือการสอบการคัดเลือก หรือการยื่นขอทุนนะคะ หรือว่ายื่นเรื่องขอเอกสารอะไรต่างๆนี่นะ ถือว่าจะส่งผลในด้านดี คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือได้รับโอกาสในช่วงเดือนนี้ คนที่ทำธุรกิจหรือกำลังคิดจะร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ก็ถือว่าจะส่งผลในด้านดีนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ คนต่างชาตินะคะ หรือว่าบางคนที่ทำงานข้าราชการนะ ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายต่างๆ นี่ถือว่าถูกโฉลกมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้การเงินยังเกิดขึ้นนะคะ แต่เดือนนี้ยังมองว่าเรายังจัดการร่างการเงินได้นะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาเอกสารด้านการเงินต้องตรวจสอบนะคะ บางคนที่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความอ่ะ อันนี้ก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ แต่บางคนก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการแบ่งปันผลประโยชน์นะ อันนี้ก็ถือว่ามันมีทั้งเรื่องที่จะมีรายได้เข้ามา แล้วก็มีค่าใช้จ่ายนั่นแหละนะ ถือว่ายังมีเข้ามีออกนะคะ อันนี้ก็ให้ไปควบคุมให้เกิดความสมดุลนะ อันนี้จะส่งผลดีมากๆ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่เป็นความรักที่ยังไม่ลงตัวนะ นี่ต้องพัฒนาไปก่อน แล้วก็ต้องศึกษาด้วยว่าคนที่เข้ามาคุยเนี่ยนะเขาเป็นคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังนะ บางคนไม่ได้จริงจังอะ ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเข้ามาเพราะความเหงานะคะ หรือว่าอาจจะเข้ามาเพราะในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง ความต้องการบางอย่างยังไม่ใช่รักแท้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นเดือนที่อาจจะมีการพูดคุยกันหรือการเคลียร์ปัญหาใจกันนะคะทำให้มีเรื่องของโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคือบางคนเนี่ยโชคดีหน่อยจดทะเบียนสมรสนะหรืออาจจะมีเรื่องของการทำพินัยกรรมนะคะหรือว่ามีเรื่องของการถือครองทรัพย์สินร่วมกัน หรือว่ามีเรื่องของการเซ็นสัญญาบางอย่างนะหรือข้อตกลงบางอย่างในช่วงเดือนนี้ด้วยนะมันก็จะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆด้วยนะคะ คนที่แบบเป็นคนรักกันมาต้องนานแล้วล่ะนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะมีความคิดว่าอยากจะแต่งงานนะสินสอดทองมั่นต่างๆนะก็อาจจะมีการพูดคุยกันในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนี่ยังเด่นเรื่องงานอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาให้เครียดให้กัดกลุ้มบ้างนะแต่ถือว่าการทำงานยังโดดเด่นนะคะการเงินเนี่ยรายได้ยังมาจากงานอยู่ แต่เป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะหรือว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกในเรื่องของการซ่อมแซมบางส่วนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องปรับความสัมพันธ์กันนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะคะเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดี ถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนที่มีอิทธิพลของไพ่การทำงาน โดยเฉพาะไพ่10ไม้เนี่ยเข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเอง10ไม้นี่คืองานหนักงานเยอะภาระค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยนะอาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานที่ทำงานในสาขาใหญ่นะหรือธุรกิจอุตสาหกรรมธุรกิจครอบครัว เป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้รับความรับผิดชอบค่อนข้างมากก็จริงแต่เป็นความรับผิดชอบที่มีความสุขอะนะคะเป็นเดือนที่ขยันในเรื่องของการทำงานแล้วก็พยายามที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตครอบครัวด้วยนี้ดีมากๆนะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้นะค่อนข้างดีนะการเงินมาจากงานนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดโดดเด่นนะมีคนเข้ามาคุยแล้วเป็นความรักแท้นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับบางทีเนี่ยมีความรับผิดชอบเยอะนะคนที่เข้ามาก็จะเข้ามาช่วยแบ่งปันนะหรือช่วยแบ่งเบาภาระนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะเป็นความรักที่เป็นคู่แท้กันนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะอาจจะมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเองนะคะธุรกิจการงานอาจจะเคลื่อนไหวยากสักนิดนึงนะ คือ ไพ่แปดดาบเนี่ยบางคนเนี่ยมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานนะแต่ยังย้ายไม่ได้อะนะคะทำไปบ่นไปแหละนะคะแล้วยังเห็นอิทธิพลของไพ่เก่าด้วยนะฉะนั้นต้องทำที่เก่าไปก่อนนะอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจออกจากงานนะใจเย็นๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครนะในช่วงเดือนนี้ต้องอยู่นิ่งๆแล้วก็ขยันให้เยอะๆนะคะยังต้องอาศัยคนเก่าๆอยู่ในช่วงเดือนนี้การเงินเนี่ยนะยังถือว่ามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ควรนะที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันเด็ดขาดไม่งั้นมันจะเป็นปัญหานะที่ต้องแบกรับภาระได้นะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะอาจจะพบรักต่างวัยหรือมีคนเก่ากลับเข้ามานะแต่ความสัมพันธ์รักก็ยังไม่ลงตัวนะคะก็คือต้องใช้เวลานะในเรื่องของการปรับกันด้วย บางคนเนี่ยนะคะก็คือเป็นความรักที่อยู่ไกลกันอะนานๆมาเจอกันทีมันพัฒนายากนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามก็ยังกลับมาปรับความสัมพันธ์กันได้นะคะหรือว่าอาจจะเหมือนกันอะไม่ได้อยู่ใกล้กันอะนานๆมาเจอกันทีอะเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาหากันในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีกุมนะคะในช่วงเดือนนี้นะก็เป็นเดือนที่อิทธิพลของไพ่ดาบ นะก็ยังปรากฏขึ้นอยู่นะคะก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะในเรื่องของการเคลื่อนไหวการทำงานทุกอย่างนะคะแต่มองว่านะก็ยังสามารถที่จะผ่านไปได้แหละเพราะยังมีไพ่เก่งๆปรากฏขึ้นอยู่นะคะแล้วก็เป็นคนที่นะค่อนข้างกระตือรือร้นด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะฉะนั้นขอให้พยายามนะจะเกิดความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอังคาร นะคะเบอร์1เลยอังคารนะคะ วันพุธค่ะ วันศุกร์ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ รวมถึงวันพฤหัสบดีด้วยนะคะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันเสาร์และก็วันจันทร์ค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ